ฉันเสียลูกฟรีไปแล้ว ฉันไม่อยากเสีย เธออีกคน ถึงฉันจะเสียลูกได้แต่ฉันจะไม่ยอมเสียผัวจะไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
ป้าร้าวป้าร้าว
คะ
ลุงถามหน่อยนึงป้าไม่มีมีดใช่ปะ
ไม่มีป้ามีแต่หม้อกับกระทะแบบน้ำก่อนไหมเราค่อยเข้าบ้าน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ไม่ฟิล์ม
ไม่ได้ฆ่าพี่
ผมฆ่าไอเค ผมพยายามเป็นสามีภรรยากับพี่อังไง อยากเป็นป้าร้าวอยากเป็นป้าร้าวเพราะอยากอยู่กับลุงอัง ลุงอังนะ ลุงอังมาอยู่กับผมดีกว่านะเดี๋ยวจะทอดไข่ดาวให้กินถ้าไม่ชอบไข่ดาวก็เอาไข่เจียวถ้าไม่เอาไข่เจียวก็เอาไข่เยี่ยวมาลุงอังเอาไข่ไข่ดีเนาะลุงอังเอาไข่ไข่ดีเนาะมานี่มามานี่มาพาไปเติมน้ำก่อน เร็ว น้ำหมดน้ำหมดไม่ได้ต้องเติมน้ำก่อนเดี๋ยวไม่มีน้ำกินตอนกลางคืนอันตรายมานี่เร็วๆมาหมุนก๊อกน้ำก่อนทำไมไม่ฟังดื้อ ดื้อจริงๆมานี่มานี่ มานี่เติมน้ำก่อน โอเค ไป น้ำใช้ได้แล้วไปลง เร็วลุงอังมา ลุงอังไปลุงอังวิ่งลุงอังวิ่งเร็วลุงอังวิ่งเร็วมีฆาตกรมาลุงอังเดี๋ยวผมขวางเองดูเดี๋ยวป้าขวางเองลุงอังไปเลยลุงอังวิ่งเลยลุงอัง ไม่นะ ไม่นะ ไม่ฉากนี้ลุงอังเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมลุงอัง
ศพพี่จอยอยู่ตรงคอมมูอ่ะ
อ๋อนี่คือที่คอมมูไม่ติดเพราะมีคนตายใช่ไหม
หนูเห็นสีขาวไอตอนคอมมูดับอ่ะหนูเห็นพี่เคเขาไปดูโต๊ะแอดมินหนูก็งงมากเลยพี่ไปดูทำไม
ใช่ป่ะใช่ป่ะมันจะเข้าไป test ไงว่าคอมมูแบบไอ้มีมัน
ตอนนี้หนูก็สงสัยพี่เคละหนูสงสัยพี่ไม้เขาตามน้ำดีจังเลยอ่ะ
ป้าเป็นคนเชื่อคนง่ายใครพูดป้าก็เชื่อ ขนาดคนส่งใบสวัสดีวันจันทร์มาป้ายังส่งกลับเลย
ถ้างั้นคนที่ฆ่าไม่ได้แน่ๆคือฟิล์ม
ใช่ฟิล์มเป็นคนดีฟิล์มมีสแกนพี่ FBI มีสแกนไหมครับมาสแกนกับฟิล์มได้ครับ
แหมไอ้ฟิล์มแบบทีพูดกับผู้หญิงอะเสียงหวานไม่สแกนกับฟิล์มเลยพูดกับกูพี่สแกนกูเปล่ามาเข้าบ้านลงเข้าบ้านลง เข้าบ้าน แล้วก็ปิดประตูด้วยถอดรองเท้าด้วยนะมากินข้าวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เปิดประตูทำไมปิดประตู โธ่เดี๋ยวกลางคืนมันอันตรายปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ทำตัวแบบนี้ได้ยังไงโอ้ยในบ้านเราใหญ่ด้วยปิดประตูทุกประตูเลยปิดให้หมดเลยเนี่ยทีหลังจะไปไหนบอกด้วยเห็นลูกไหมเห็นลูกกับแฮมสเตอร์ที่มึงเลี้ยงดูอยู่ไหมทำตัวไม่ดีต้องให้มานั่งดูแลปิดประตูด้วย แล้วก็นั่งกินเงียบๆซะอย่าเรียกอาหารออกไปนะออกแล้วแทงยิงนะ
อันนี้เจอศพที่ไหน
แล้วเขา
เจอศพตรงไหน
เบนนั่นแหละ
งั้นใครสองคนอยู่ commu เอ้ยใครสองคนอยู่ weapon ตอนนี้
ไม่มีนะ
ไม่
ไม่มี
อยู่ commu
เอออยู่ commu พี่อังเอ้ยป้าอังเอ้ยลุงอังเขาแบบมามั่วบ้านเราอ่ะผมไม่โอเคเลยว่ะ
เอ้ยพี่อังอยู่ weapon เหรอ
อยู่ commu
อยู่ commu อยู่กับป้าเล้าอยู่กับป้าเล้า
โอ้ทำไมต้องอยู่ด้วยกันด้วยอ่ะ
เอ้าเขาเป็นแฟนกันเนอะ
มันไม่ใช่นะผมว่าสองคนนี้มีคนโกหกแล้วมันเป็นห้อง weapon เว้ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ห้อง weapon มันห้อง commu
นั่งกินข้าวอยู่ตรงโต๊ะในห้อง commu อ่ะ
เออ แล้วมันก็มีคนมาแล้วก็มีคนมาปิดประตูบ้านให้รัวๆเลยใช่ไหม
พี่หนูจะบอกฆาตกรให้นะว่าฟิล์มหมดประโยชน์แล้วฆ่าทิ้งได้เลยฟิล์มหมดประโยชน์แล้วฆ่าทิ้งได้เลย
เชี่ยโคตรเชี่ยเลย โอ้เชี่ยเกิน เชี่ยเกิน
ใช่แล้วทิ้ง
ก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
ป้าเล้าป้าเล้า
คะ
ลุงถามหน่อยนึงป้าไม่มีมีดใช่ปะ
ไม่มีป้ามีแต่หม้อกับกระทะแล้วก็น้ำร้อนลุงอังไม่รู้หรอกลุงอังมันโง่ลุงอังโง่ลุงอังแก่แล้วเลอะเลือนไม่มีทางมาจำได้หรอกว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย เชี่ย เชี่ย ลุงอังคิดว่าไง
ประโยชน์แล้วฆ่าได้ยังไม่ฆ่าฟิล์มเลย
คือป้าลาวยืนเฝ้าลุงอังตอนป่วนไฟมากลุงอังดื้อมากเลยนะอันนี้พูดจริงนะลุงอังทำตัวอย่างนี้ทีเอาไม้เรียวฟาดแล้วนะ
ต้องโหวตพี่อังทิ้งแล้ว
ไม่ คืออันเนี้ยผม ป้าเนี่ยพรูฟลุงอังแน่นอน 100% ว่าเป็นคนป่วนไฟ
ใช่แต่ลุงว่าจีสติงเนี่ยรู้สึกว่าจะโบยเราแปลก
ๆใช่จริง
เคยโบยด้วยเหรอ
จริง
ผมเคยโบยด้วยเหรอ ผมเป็นฆาตกรผมไม่เคยโบยนะ
ฟิล์มถ้าฟิล์มเชื่อป้าถ้าฟิล์มไม่อยากไร้ประโยชน์เหมือนที่ FBI พูดฟิล์มจะต้องจัดการจีสติงซะ
ฟิล์มโบดเลยพี่ฟิล์มโบดเลยพี่
ว่าเป็นกับพี่
บอกแล้วไม่เคยโบย
ไป มาลุงอังมาเร็วลุงอังมาเร็ว ตาแก่นี่จำอะไรไม่ได้เลยมาตาแก่มาตาแก่มานี่ตาแก่มา ตาแก่มานี่ตาแก่มานี่ ตาแก่ดื้อจังอ่ะตาแก่ดื้อเกินตาแก่ดื้ออย่างนี้ไม่โอเคนะ ดื้อจังอ่ะฉันหมดความอดทนกับเธอแล้วนะอยู่กับเธอมากี่ปีเธอก็ไม่มีประโยชน์
นี่ไง
ลุงอังหนีป้าลาวทำไมป้าลาวกดแล้วอ่ะ
พี่เราไม่ได้ฆ่าเลย
ลุงจะบอกว่าระหว่างที่กินข้าวอยู่แม่งควักมีดขึ้นมาตั้งไว้บนโต๊ะคือแบบให้กูคิดยังไงอ่ะคือกินกินอยู่ประตูปิดกินกินอยู่ประตูปิด
เฮียกูกดแทงพี่อังไม่โดน กูกดแทงโดนไอ้ฟิล์ม
แก้ตัวให้หนูเถอะ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง
ลุงอังเราคงต้องจับคู่กันแล้วสินะ ลุงอังเจอกันนะ เดี๋ยวป้าลาวมารอลุงอังเดี๋ยวป้าลาวทำกับข้าวก่อนนะไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวเราทำกับข้าวก่อนไม่ต้องรีบนะ เหมือนจำได้เนาะว่าลุงอังชอบกินไข่ดาวแบบมีเดียมแร
ตอนที่อยู่ dropship กัน4คนน่ะมีใครอยู่บ้าง
ฉันไม่รู้ป้าไม่รู้ ป้าเดินมาที่ commu แล้ว
พี่เล้ากับพี่อังอะพี่
เดี๋ยวนะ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 
นั่นแหละฆาตกรอยู่ในนั้นแหละ
เชื่อป้านะว่าทุกอย่างสามารถหลอกได้หมดเพราะว่าช่วงที่ไฟดับไก่แค่คนลงมาจาก dropship จะมาบอกว่าคนที่ลงช้าเป็นไม่มีทางจะบอกได้เพราะไฟดับไม่มีใครเห็นป้าอยู่ commu ป้าทำไข่ดาวรอลุงอังอยู่
หนูอยากกินไข่ดาวจากป้าหนูอยากกินไข่ดาวจากป้า
ถ้าอยากกินไข่ดาวของป้าก็มาหาป้าที่บ้านเดี๋ยวป้าทำให้กิน
ออนเซ็นทั้งคู่เลยนะ
มาเจอที่บ้านใครอยากกินมาเจอที่บ้าน มาเปิดบ้านรอค่ะมีใครอยากเข้าบ้านไหมคะ
One hour later.
ไม่มีใครมาบ้านป้าเลยอ่ะฮัลโหล โอ้ใจร้ายอ่ะปิดประตูแล้วไม่ต้องเข้ามาแล้วป้างอนแล้วไม่ต้องโผล่นะ เฮ้ยอีดิชัยมาเซรอก่อนนะรอก่อนนะโหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวทำให้กินชีชีชี ชี ชีชีชี ชี โอเคกินนะกินนะรอกินให้อร่อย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 กินนะ
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ยอุ้ยเขาจะ double kill หนูนะพี่
จริงป้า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 
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
ใช่เหรอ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 
FBI อยู่กับใคร
ฉันทำผิดอะไร
แล้วเราอยู่กับใครอะ FBI
อยู่กับป้าร้าวเอง
ป้าร้าวแล้วก็พี่จอยที่กลายเป็นน่องไก่ไปแล้วหนูคิดว่าป้าร้าวอ่ะเขาจะทำกับข้าวให้หนูกินใช่ไหมเขาก็เลยต้องฆ่าคนแล้วก็เอาน่องไก่อ่ะมาทำเป็นอาหารเช้าให้หนู
เธอนี่มันเส้นดีจริงๆไอเด็กน้อยคนนี้
ผมว่าน่าจะเป็นพี่อังกับใจร้าว
ฟังป้าร้าวพูดก่อนหนูเค พูดจริงๆนะตั้งแต่ป้ามีอายุมาขนาดนี้ไม่เคยเจอคนที่สืบมั่วซั่วขนาดนี้มาก่อน ไอการที่เชื่อว่าตั้งแต่ 3-4 เวฟเนี่ยเป็นอะไรที่บ้องตื้นมากเด็กอย่างแกนะจะมารู้เรื่องอะไร บัดซบไอเด็กเวรพวกนี้เชื่อแต่กันเองมีผู้ใหญ่ว่าต้องเชื่ออะไร ลุงอังถ้าลุงอังเป็นหนึ่งเดียวกับป้าล้าวจริงลุงอังควรจะรู้ว่าลุงอังควรจะฆ่าใครนะ ลุงอังไม่พอลุงอังไม่พอลุงอังไม่พอไปเอาไอเด็กเปรตก่อนไปเอาไอเด็กเปรตคนนั้นก่อนมันทำป้าไม่ชอบ มันเต็มบ้านไปหมดเลยอะแบบโอ้โหแต่ละคนอะ
ลุงอยากจะล้างแค้นให้คนที่ป้าทำให้ป้าตกหลุม skip ก่อนเถอะทุกคน
ใช่ฆ่ามัน ฆ่ามันมา ไม่มีใครฟังเราเลยลุง
หนูค่ะมาช่วยทำศพ
ฉันละเกียดเด็กเซนส์ดีในยานนี้จริงๆ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเอา หายไปไหนเอา ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงมานี่
เฮ้ยหนูขอโทษพี่หนูขอโทษ
เมื่อกี้พูดดูขอโทษคืออะไร คือคนฆ่าเหรอเฮ้ย FBI พูดดูขอโทษอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ เอาสิ เด็กเปรตอย่างเธออย่ามาเทียบเคียงรัศมีฉันฉันไม่ชอบมานี่ลูกอยากไปเดินกับมันมานี่ไปอาบน้ำก่อนไปแล้วค่อยเข้าบ้าน ป้าร้าวเชื่อใจ
ไม่ได้ทำ
ลุงอังได้ใช่หรือไม่
เชื่อใจได้ เราไม่เคยพรากจากกันนะ
เอาอะ รับหลานไปเลี้ยงสักคนไหมครับ
งั้นบางทีได้นะได้นะหลานเคเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้ลูกเวมันโง่ตายไปแล้วเนี่ยมาหลานเคมาหลานเคมาเดี๋ยวหลานเคกับ ลุงอังเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะตัวเหม็นมากเลย
ได้
ป้ามองไม่เห็นเลยเลย ป้ามองไม่เห็นเลยเลยบัดซบ พี่อังทำอย่างนั้นได้ยังไงทุกคนพี่อังทำอย่างนั้นกับผมได้ยังไงอ่ะแบบต่อหน้าต่อตาลุงอังเจ้าอยู่ไหนลุงอัง ลุงอังอยู่ไหน ลุงอัง ลุงอัง ฉันเสียลูกฟรีไปแล้ว ฉันไม่อยากเสีย เธออีกคน ถึงฉันจะเสียลูกได้แต่ฉันจะไม่ยอมเสียผัวจะไม่ยอมเสียผัวให้ใครไอ้หลานชั่วมันต้องคิด มันจะตุ๋ยตูดมันตุ๋ยตูดลุงแน่นอน จะแย่งลุงอังไปจากฉันใช่ไหมไอ้หลาน เธอไปไหนมาเนี่ยอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน คืออะไรอ่ะเข้ามาทำไมอ่ะโปอยู่เข้ามาทำไมปิดนมปิดนมก่อน ปิดนมก่อน
จะไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอคะ
งั้นหนูมีข้อมูลสีเหลืองแบบตอนนั้นหนู
คุณจะปล่อยผู้ต้องสงสัยให้ลอยนวลต่อไปไม่ได้แล้วนะ
ได้
คุณจะให้ผู้ต้องสงสัยเป็นดาราต่อไปไม่ได้นะ
ได้สิ
มาเอาปวดละ
ได้เหรอ
มาง่อยตึกตึกมาง่อยตึกตึก ไม่นะ ไป ลุงอังลุงอัง ลุงอัง หมดพลาแก่นี่ทีแม่งเลยข้าวก็กินเยอะเปลืองตังค์ชิบหาย ผมบอกเลยนะว่าฆาตกรเกมนี้นี่คือชิวจัดนะไม่ต้องทำหาเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ลุงอังอ่ะ
จะไปแต่วิญญาณป้ายังอยู่
มอบตัวซะเถอะ
ลุงอ๋อ FBI เป็นชู้กับลุงจริงจริง FBI เพิ่งฆ่าป้าตาที่ผ่านมาแต่ตานี้แทนที่ลุงอังมีมีดแทนที่ลุงอังจะไปฆ่า FBI แต่กลับไปเล่นชู้ ไม่คือผมเข้าใจแล้วว่าทำไมลุงอังถึงไม่จัดการ FBI เพราะลุงอังเป็นชู้ กับ FBI